ชีวประวัติ พระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอน สติสัมปชัญญะต้องตื่นอยู่เสมอ หลวงปู่แหวน สุจิณโณ เล่าถึงการปฏิบัติทางจิตว่า เป็นของที่ละเอียดอ่อนมาก สติสัมปชัญญะต้องตื่นอยู่เสมอ ไม่เช่นนั้นจะตามไม่ทันจิต จิตเป็นธรรมชาติ ชอบคิด ชอบปรุง ชอบแส่สายไปหาอารมณ์ จากที่ใกล้ที่ไกลไม่มีขอบเขต ถ้าอยู่ในที่ชุมชน อารมณ์ที่เข้ามานั้นส่วนมากจะเข้ามาทางตาบ้าง ทางหูบ้าง จมูกบ้าง ลิ้นบ้าง กายบ้าง การต้อนรับอารมณ์ของจิตมักจะนำมาแบก มาหา มาหาม มาทับ มาถมตัวเอง การที่จะสลัดตัดวางนั้นไม่ค่อยปรากฏ เพราะเหตุนั้นจึงทำให้เราเป็นทุกข์ไปกับอารมณ์นั้นๆ เป็นสุขไปกับอารมณ์นั้นๆ เป็นความเพลิดเพลินไปกับอารมณ์นั้นๆ ทั้งนี้ก็เพราะขาดการพิจารณาของจิตนั่นเอง จิตที่ไม่มีสติเป็นพี่เลี้ยงคอยควบคุม คอยแนะนำ มักจะไปแบก ไปหาบ ไปหามเอาทุกสิ่งทุกอย่าง มาทับมาถมตนเองให้เกิดทุกข์ ถึงกับบางคน ตีอกชกตนเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่น่ารื่นรม กลายเป็นพิษเป็นภัยไปก็มาก ส่วนอารมณ์ของนักปฏิบัติผู้อยู่ในป่านั้น มักเกิดขึ้นกับจิตที่ชอบปรุงแต่งเป็นอดีต เป็นอนาคต ซึ่งอารมณ์ประเภทนี้ทำลายนักปฏิบัติมามากต่อมากแล้ว เพราะไม่รู้เท่าทันกลมายาของจิต เหตุเพราะขาดสติปัญญานั่นเอง ดังนั้นการปฏิบัติจิตภาวนาจะเป็นต้องตื่นอยู่เสมอ อารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้าออกตามทวารต่างๆนั้น ต้องได้รับการใคร่ครวญพิจารณาจากสติสัมปชัญญะเสียก่อนทุกครั้ง